กี่ครั้งก็ยังได้รับการสนับสนุนจากแฟนคลับอย่างต่อเนื่องนะคะสำหรับ Girl's Generation Girl Band สุดดังจากเกาหลีใต้ค่ะ ซึ่งเหตุผลสำคัญที่ทำให้เธอครองใจแฟนคลับนะคะ ก็คือการที่ปรับปรุงภาพลักษณ์ให้ดูทันสมัยอยู่เสมอ รวมถึงการใช้สื่อต่างๆ เป็นช่องทางในการติดต่อสื่อสารกับแฟนคลับค่ะ การสร้างภาพมายาด้วยการตัดสลับระหว่างการแสดงของสมาชิก และภาพเสมือนจริงจากเทคนิคโฮโลแกรม สาม มิติ คือลูกเล่นใหม่ๆที่ Girl's Generation นำมาใช้เป็นสีสันในคอนเสิร์ตที่กลับมาแสดงในไทยเป็นครั้งที่สอง ของโซนยอชิแดหรือ Girl's Generation วงเกิร์ลกรุ๊ปแถวหน้าของวงการเพลงเกาหลีใต้ ความโดดเด่นด้านท่าเต้น และการออกแบบชุดแต่งกายในการแสดงให้มีความทันสมัยอยู่เสมอ ทำให้การแสดงทุกครั้งของโซนยอชิแดได้รับความสนใจ จนบัตรในการเยือนเมืองไทยครั้งล่าสุดนี้ ถูกจองหมดในเวลาไม่กี่นาที Girl's Generation เป็นที่รู้จักของแฟนเพลงชาวไทยตั้งแต่ปี สองพันเจ็ด ในฐานะผู้ปลุกกระแสวงเกิร์ลแบนด์ให้เป็นที่นิยม แทนกลุ่มศิลปินหนุ่มที่ครองตลาดในเอเชียมาหลายปี ความนิยมอย่างต่อเนื่องของโซนยอชิแด นอกจากความสามารถด้านการเป็นศิลปินนักร้องแล้ว ความต่อเนื่องในการใช้สื่อของสมาชิกแต่ละรายเพื่อสื่อสารกับแฟนเพลง ทั้งการออกรายการวาไรตี้ งานพิธีกร เป็นแบบโฆษณา ฝากฝีมือในวงการละคร รวมถึงหันมาสื่อสารกับแฟนเพลงโดยตรงผ่านเครือข่ายสังคมออนไลน์ ทำให้พวกเธอยังคงได้รับการสนับสนุนจากแฟนเพลงที่มีอยู่ทั่วโลก จน I Got a Boy เพลงดังของวง ถูกเลือกให้เป็นมิวสิกวิดีโอแห่งปี สองพันสิบสาม ในงาน YouTube Music Awards หลังมีแฟนเพลงเข้ามาชมและร่วมแชร์คลิปบน YouTube อย่างมากมายตลอดปีที่ผ่านมา
สำหรับคนทั่วไปนะคะ อาจจะมองว่า Girl's Generation ภาพลักษณ์ภายนอกนี่สวยน่ารักนะคะ แต่ในกลุ่มโดยส่วนใหญ่ในกลุ่มโดยส่วนใหญ่นะคะ ในกลุ่มแฟนคลับอาจจะมองว่า Girl ใน Girl's Generation เนี้ยมีความน่ารัก มีความเกรียนในตัวมีความเป็นเด็กในตัวของตัวเขาเองอะค่ะ
เก้าคนนี้มันมี character ที่ที่แตกต่างกันอะไรเงี้ยคือแบบเราจะมีความรู้สึกว่าบางวงวงเกาหลีผู้หญิงหรือผู้ชายก็ตามอ่ะคนก็ชอบแบบว่าเฮ้ยทำไมมันดูเหมือนเหมือนกันไปหมดเลยอะไรเงี้ยใช่ไหมแต่ว่าวงนี้มันค่อนข้างมี character อ่ะคนนี้ก็ชอบคนนั้นคนนั้นก็ชอบคนนี้อะไรเงี้ยมันก็เลยทำให้เขามีจุดเด่นตรงนี้ครับผม
คอนเสิร์ตนี้ยังเปิดโอกาสให้แฟนเพลงแต่ละกลุ่มได้ร่วมแสดงออก ทั้งกลุ่มโซชีแฟนคลับ แฟนคลับ Girl's Generation ในเมืองไทย ที่มีสมาชิกถึง แปดหมื่น คน ได้ร่วมกันทำป้ายและแจกแท่งไฟหลากสีให้ผู้ชมร่วมสร้างบรรยากาศในงานคอนเสิร์ต รวมทั้ง Persephone's วง Cover Dance Girl Generation แถวหน้าของเมืองไทย ที่มีวงดังจากเกาหลีใต้เป็นแรงบันดาลใจในการตั้งวง Cover Dance จนประสบความสำเร็จคว้ารางวัลในการประกวดมาแล้วมากมาย ก็มาแสดงลีลาการเต้นที่ไม่แพ้ต้นฉบับในงานนี้เช่นกัน
ก็เลือกตามบุคลิกของแต่ละคนนะคะว่าใครเหมาะที่เขาจะโคบเป็นคนไหน แล้วก็บางครั้งเนี่ยมีการเปลี่ยนสมาชิกก็หาคนที่บุคลิกเหมือนสมาชิกที่จะเข้ามาแทนสมาชิกเก่า
คอนเสิร์ตครั้งนี้เป็นส่วนหนึ่งของ World Tour Girl's Generation Girls and Peace ซึ่งผ่านไปด้วยดีที่เมืองไทย ตรงตามเจตนารมณ์ของงานคอนเสิร์ตซึ่งตั้งตามชื่อเพลง ที่ย้ำว่าสันติภาพจะเกิดขึ้นได้ ถ้าผู้คนลืมความบาดหมาง แล้วหันมาสังสรรค์กับบทเพลงอันแสนสนุกสนานร่วมกัน